สวัสดีครับ วันนี้ก็ ออกมาดูข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวเหนียวดำนะครับ พอดีก็ออกมาสายๆหน่อยครับวันนี้ ก็ออกมาก็มาเก็บดอกกระเจียวพร้อมกันเลยครับนี่ครับ กำลังออกดอกเลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับนี่สวยๆเลยครับนี่ครับ กำลังดอกเลยครับ ก็ออกมาดูดูข้าวแล้วก็ออกมาดูกระเจียว ตอนนี้ก็กำลังดอกเต็มเลยครับ ไม่ได้มาดูหลายวันครับก็กำลังเริ่มออกครับดอก ช่วงดอกแรก หญ้าก็เยอะครับไม่ได้ไม่ได้ตัดหญ้า ปลูกแบบธรรมชาติครับให้อยู่แบบธรรมชาติ ตอนนี้ ก็เป็นดอกแรกนะครับหลังจากโดนฝนครับเนี่ยออกเยอะมากครับ ครับปลูก ครับเราเน้นวิถีพอเพียงนะครับ มีคะน้าว่างเราก็ปลูกกระเจียวปลูกอะไรทิ้งไว้ครับก็ได้กินอย่างนี้ครับทุกปีครับเหลือกินเหลือจะเหลือแจกครับนี่ครับ ทั้งกินทั้งแจก นี่ครับ เยอะแยะเลยครับส่วนนี้ก็บัวบกครับนี่ครับ มีให้กินมากมายครับ ดอกสวยๆเลยครับกำลังน่ากินเลยครับ อันนั้นดอกแก่เราเราปล่อยให้เขาเป็นเม็ดครับเดี๋ยวเขาก็มีเม็ดมีเม็ดมีลูกร่วงออกก็งอกเพิ่มเติมขึ้นอีก นี่ครับบัวบกก็กำลังงามเลยครับ ได้ไหม นี่ครับดอกคู่เลยดอกคู่ครับ ดอกคู่งามๆเลยครับ กำลังงามตอนนี้ข้าวก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วครับ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเริ่มได้เกี่ยวแล้วครับข้าวเหนียวดำครับ อันนี้ดอกเขาบานแล้วครับเดี๋ยวเขาก็จะมีเม็ดอยู่ข้างล่างนี่ครับมีเม็ดอยู่ เราก็จะปล่อยให้เขา มีเม็ดมีอะไรออกไปครับอันนี้ก็ อีกสองวันน่าจะได้เก็บครับต้นนี้ต้นนี้ ครับผมวันนี้ก็แดดร้อนมากครับวัน ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับข้าวเหนียวดำครับ นี่ครับ ข้าวอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าเราเป็นข้าวที่เราทดลองปลูกนาปลังนะครับ ด้านข้างนี้ก็เกี่ยวไปแล้วครับเรือของเราแล้วก็ด้านทางนู้น ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ